ในส่วนของ skill ที่สำคัญที่สุดในการทำข้อสอบ IELTS ไม่ว่าจะเป็น writing หรือ speaking หรือแม้กระทั่ง listening กับ reading มันคือ skill ที่เราเรียกว่า paraphrasing นี่ paraphrasing ก็คือการ phrase คำให้มันมี parallel meaning กันกับ original text พูดง่ายๆ เราเอาสิ่งที่เขาให้มา มาเขียนใหม่ให้ได้ใจความเดิม แต่ต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง parallel structure เอาใหม่นะ paraphrasing การ paraphrase สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนหนึ่งคือตัว vocab อันนี้เป็น basic step level 1 อย่างน้อยคือต้องเปลี่ยนคำศัพท์ให้ได้บ้าง 2 เปลี่ยน structure ค่ะ สลับจาก active เป็น passive เรียบเรียงตัว subordinating clauses ใหม่ จาก because อยู่หน้า เอา because ไปไว้ข้างหลังบ้างได้ไหม ประมาณนี้ นี่คือ basic ถ้ายัง paraphrase ไม่เป็นจะกระทบทุกอย่าง เพราะว่าบางคนไม่รู้ว่าต้องทำสิ่งนี้ แล้วก็จะลอกสิ่งที่เขาให้มามาไว้เป็น introduction หมดเลย ซึ่งอันนั้นไม่ได้เลยนะ โดนปัดตกทันทีคะแนนจะหายไปเยอะ